สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ เดี๋ยวขอดูเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ เที่ยงกับ สี่สิบ นาทีนะคะ สิบสองจุดสี่ศูนย์ น คลิปนี้เราจะมาจัดการกับผักที่ โตโตมากเลยนะคะ โตเร็วมากค่ะ อยู่ในบ้านนะคะ เราได้ขนย้ายผักต่างๆที่โตเกินกว่าที่จะอยู่ในบ้านออกมาในบ้านปลูกผัก เป็นเรือนกระจกนะคะ วันนี้เราก็จะทำการย้ายกระถางให้ผักต่างๆนะคะ ที่อยู่ในมือตอนนี้ก็คือผักตำลึงนะคะ เขาสูงมากแล้วก็เริ่มมีเขาเรียกอะไรอะมีหนวดหรืออะไรมีอะไรเนี่ยออกมา แล้วก็ เขาอยากจะเลื้อยขึ้นไปนะคะ แต่ว่าไม่มีอะไรให้เขาจับให้เขาเลื้อยขึ้นไป เราก็จะต้องทำการย้ายลงกระถางที่ใหญ่กว่าเดิม แล้วก็หาที่ให้เขาเลื้อยขึ้นไปนั่นเองนะคะ แล้วก็มีผักต่างๆอีกเยอะแยะมากมาย ที่เห็นนะคะ ก็จะมี โหระพานะคะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็มีบวบซูกินี่นะคะ มีหลายอย่างค่ะที่เราจะต้องจำเป็นต้องย้ายกระถางในวันนี้นะคะ นี่นะคะช่วงกลางคืนถ้าอากาศหนาวเย็นเราก็จะเปิดความอุ่นนะคะ เป็นหลอดไฟอินฟราเรด ที่นี่เขาเรียกอินฟราแวร์แมน แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางสีขาวๆนั่นคลุมนะคะ หรือว่า ปิดซ้ำบริเวณที่เป็นผนังแก้วนะคะ กระจกนะคะ ก็ให้เขาได้รับความอบอุ่นเพิ่มเติม มาในระดับหนึ่ง มาดูฝั่งนี้นิดนึงนะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี ผักสลัด ผักกาด ที่ทนทานต่อความหนาวเย็นนะคะ โตวันโตคืนรอวันปลูกนะคะ แล้วก็เอาลงดินแล้วส่วนหนึ่งนะคะ ก็จะมีแบบ ผักกาดขาวปลีแบบห่อและไม่ห่อ แล้วก็มีผักสลัดผักกวางตุ้ง มีฟักทองหนึ่งต้น คิดว่าคงไม่รอดนะคะ มันออกอาการใบเหี่ยวตั้งแต่สองวันที่แล้ว เมื่อวานก็เลยทดลองเอาฝังลงดินตรงนี้นะคะ เผื่อมันจะรอดแต่ว่า มันทำท่าจะไม่รอดค่ะ แต่ก็ ยังมีความหวังค่ะ ตราบใดที่มันยังไม่เน่า อันนี้เป็นผักชีลาวค่ะ มาเพาะไว้มุมนี้นะคะ อันนี้เป็นกวางตุ้งนะคะ กวางตุ้ง เพาะเสร็จแล้วก็เอามาลงเมื่อวานนะคะ ลงดินเมื่อวาน อันนี้ก็สลัดกินใบเมื่อวานเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้เป็น ผักกาดขาวแบบไม่ห่อนะคะ หรือเขาเรียกอะไรล่ะ ผัก เออ นั่นแหละ ผักกาดขาวปลีแบบไม่ห่อ อันนี้แบบห่อค่ะ อันนี้บวบซูกินี่ค่ะ สามต้นอยู่ในกระถางเดียวกัน ดอกเริ่มมาแล้วเห็นไหม แล้วก็ตำลึง ประมาณสิบกว่าต้นค่ะ อยู่ในกระถางเดียวกัน ตำลึงสวยงามมากค่ะ เมื่อคืนก็ทำการปลูกดอกไม้กระถางนี้นะคะ เป็นดอกไม้เก่าเอามาปลูกใหม่ค่ะ มีอยู่กี่ชนิด หนึ่ง สอง สาม สี่ชนิดในกระถางเดียวกันนะคะ กระถางนี้เดี๋ยวหนาวมาเราอาจจะยกเข้าบ้านนะคะ ถ้าเขายังสวยงามดีอยู่ ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งตายไปเยอะมาก อันนี้เป็นผักอีตู่หรือแมงลักนะคะ เขาสูงจนล้มค่ะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะต้องย้ายกระถาง แล้วก็อันนี้พริกเพื่อนนี้ให้มา เดี๋ยวเราจะต้องย้ายกระถางเพราะมันโต โตมากละ สี่ต้นในกระถางเดียวกัน แตงค่ะ ก็จะต้องย้ายลงกระถาง จะไม่แบ่งนะคะ ลงแบบนี้เลย อันนี้ก็พริกเพื่อนนี้ให้มา ต้อง ต้องแบ่งค่ะ อันนี้เป็นแมงลักค่ะ แล้วก็มุมนี้ก็เคยนำเสนอไปแล้วนะคะ แบบเดิมค่ะ มีหลากหลาย ผักเคล คะน้า ผักกาดขาวปลีแบบห่อและไม่ห่อ ดอกทานตะวัน ดอกบานชื่น ข้าวโพด อันนี้ต้นมะเขือค่ะ เพื่อนนี้ให้มา เดี๋ยวจะแบ่งนะคะ กระถางละต้น มีอยู่สามต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นกะเพรา เอ้ย ไม่ใช่กะเพรานะ ไอ้โหระพา มันสูงจนมันล้มค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะต้อง ต้องเอาลงกระถางใหม่ แล้วก็อาจจะฝังให้มันลึกเข้าไปนะคะ ล้มไปหลายต้นค่ะ เพราะว่าเขาสูงมาก แล้วก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีแดด เหมือนกับต้นเขาจะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ สูงจนล้มเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะคะ ผักที่เราจะทำงานในวันนี้ หลากหลายค่ะ จะพูดชื่อไม่หมด อาจจะมีตกหล่นไปบ้างนะคะ ก็เพื่อนๆก็สังเกตเอาเองนะคะ นี่ก็คือฟางหรือว่าหญ้าแห้งนะคะ วันนี้เราจะใช้หญ้าแห้งหรือว่าฟางแห้งที่เห็นนี้ ปูที่พื้นกระถางนะคะ จะได้ประหยัดดินนั่นเอง แล้วก็ช่วยซับน้ำไม่ให้มันเปียกแฉะเกินไปที่ก้นกระถางนะคะ แล้วก็เวลาผ่านไปเรื่อยๆ หญ้าหรือฟางนี้มันก็จะค่อยๆย่อยย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้ผักไปในตัวนั่นเองนะคะ นอกจากนี้เราก็จะใช้ปุ๋ยขี้ไก่ รองก้นกระถางด้วยนะคะ Hönsgödsel ภาษาสวีเดน เขาเรียก Hönsgödsel ก็คือปุ๋ยขี้ไก่นะคะ มีสัญลักษณ์ไก่อยู่ เป็นปุ๋ยอัดเม็ดค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะเริ่มด้วยสามกระถางนี้นะคะ เราจะใส่ ที่นี่เขาเรียกเลียคู่หรูนะคะ มันเหมือนกับเป็นลูกแก้วเล็กๆนะคะ ที่ทำมาจาก มาจากดินหรือเปล่าไม่แน่ใจ ช่วยซับน้ำส่วนเกินที่ก้นกระถางนะคะ เราจะใส่ แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะใส่ฟางนะคะ การใส่ฟางก็เป็นการประหยัดดินอย่างที่ว่านะคะ ใส่ฟางรองที่ก้นนะคะ ฟางที่เราใส่เนี่ยเดี๋ยวมันจะค่อยๆยุบค่ะ มันจะค่อยๆยุบแล้วเราก็ค่อยเติมดินที่หน้ากระถางอีกทีนึงจากด้านบนนะคะ พอฟางยุบตัวแล้วค่อยเติมดินด้านบนเอานะคะ ในเบื้องต้นนี้เราก็ ไม่ต้องการให้ดินมันเยอะเกิน เพราะว่าผักของเรามันยังไม่ได้โตมากนั่นเองนะคะ ไม่ได้โตมากต้องการดินมากขนาดนั้นไม่งั้น ถ้าดินมันเยอะเกินมันอาจจะแน่นเกินเงี้ยค่ะ เราก็ใช้ฟางนี่แหละทำให้ดินมัน ไม่ต้องเยอะเกิน เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ตามด้วยดินนะคะ วันนี้อากาศหนาวเย็นเราจะใช้ดินที่ซื้อมาอย่างเดียวนะคะ ยังไม่เอาดินที่หมักไว้ เพราะว่าขี้เกียจออกไปขุดค่ะ มันเย็น แต่ อีกอย่างหนึ่งเรายังมีผักอีกเยอะแยะนะคะ ที่จะต้องใช้ดิน เพราะฉะนั้น ดินที่เราทำ จากปุ๋ยหมักที่หมักเองนะคะ เรา ยังมีเอ่อ เรื่องราวที่จะต้องนำดินเหล่านั้นมาใช้อีกเยอะค่ะ ไม่ ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ตอนนี้ก็ใช้อันนี้ไปก่อน เพราะว่าดินที่ซื้อเนี่ยมันปรุงมาสำเร็จแล้ว มันมีปุ๋ยมาแล้วนะคะ อุ้ยลืมปุ๋ยขี้ไก่ พูดถึงปุ๋ยลืมปุ๋ยขี้ไก่ เราก็เอาปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยรองที่ รองที่ก้นแบบนี้นะคะ กะกะเอาค่ะ มันไม่ได้ออกฤทธิ์ซะทีเดียวนะคะ มันจะค่อยๆออกฤทธิ์ค่ะ ปุ๋ยขี้ไก่ นี่ก็คือข้อดีของปุ๋ยขี้ไก่ เขาว่างั้นนะ ผู้เชี่ยวชาญเขาว่าอย่างนั้นนะ สามกระถางนี้เราก็จะเลือกปลูก ผักที่โตที่สุด ที่จำเป็นต้องใช้ เนื้อที่เยอะที่สุดนะคะ เราจะมาลงสามกระถางนี้ แล้วก็ คืนนี้ถ้าอากาศไม่เย็นมากนะคะ เราก็จะให้เขาอยู่ในนี้แหละ อยู่ในบ้านปลูกผักนี้เลยนะคะ จะไม่ยกเข้าบ้าน แต่ถ้าหนาวจัดๆก็ อาจจะต้องยกเข้า ถ้าไม่หนาวจัดก็ให้เขาอยู่ในนี้แหละ ใช้วิธีการเปิดความร้อนเสริมเอานะคะ ก็จะได้ ประหยัดพื้นที่ในบ้านด้วยค่ะ เพราะตอนนี้ในบ้านเนี่ยมีผักเยอะมาก เราก็ใส่ วัสดุเพิ่มความ ร่วนซุยของดินเข้าไป มันเบานะคะ เหมือนโฟมอ่ะ มันเหมือนโฟมค่ะ ส่วนตัวเดิมทีปลูกผักปลูกอะไรไม่เป็นเลยนะคะ ลองผิดลองถูก ดูในอินเทอร์เน็ต ดูใน YouTube หาข้อมูลนะคะ จากทางจากทั้งในสวีเดนแล้วก็ในประเทศไทย หลุดยากนะเนี่ย หลุดยากอยู่ค่ะ มาละมาละ เฮ้มาแล้วมาแล้ว นี่ค่ะ ตำลึงของเรา เห็นไหม รากเขายาวแบบพอดีอ่ะ พอดีได้เลิกได้ยาม เห็นไหม รากสีขาวๆกำลังงามเลย ได้เลิกได้ยามย้ายกระถางนะคะ เราก็ เติมดินลงไป ข้างๆนะคะ นี่แบบนี้ ไม่เคยปลูกตำลึง ไม่เคยคิดว่า ในชีวิตนี้จะได้ปลูกตำลึง <laughs> เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เป็นเด็กมา ตำลึงมันก็มีอยู่ตามข้างรั้วในหมู่บ้าน ไม่เคยซื้อตำลึงกิน ไม่เคยคิดไม่เคย นึกว่าตัวเองวันหนึ่งในชีวิต จะปลูกตำลึง ได้แล้วมันขึ้นอ่ะ ไม่เคยคิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการโรย โรยผงที่ทำให้ดินมันไม่แน่น ด้วยนะคะ เพราะว่า ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวดินมันจะแน่นเกินค่ะ ดินมันแน่นเกินแล้วเดี๋ยวรากเขาจะเดินไม่สะดวก เกลี่ยให้ทั่วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาไม้ที่มันยาวเนี่ยมาเสียบนะคะ ให้เขาได้เลื้อย ขึ้นไปเจริญเติบโตต่อไปนั่นเอง แล้วก็รดน้ำค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้กับ ทุกๆต้นนะคะ ตอนนี้ตำลึงของเราก็ได้กระถางใหม่ที่มีดินแล้วก็มีธาตุอาหารครบถ้วน ต่อไปนี้ก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของผักตำลึงของเรา แล้วก็รอวันเก็บเกี่ยวแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้กับผักทุกต้นที่วางแผนจะย้ายลงกระถางวันนี้นะคะ กระถางก็อาจจะมีต่างไซส์นะคะ แล้วแต่ขนาดของผักที่เราจะย้ายลงกระถางนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สามต้นนี้เอาไว้ข้างนอกนะคะ ที่เหลือขนเข้าบ้านค่ะ อันนี้คือโหระพานะคะ ใบใหญ่มาก เราจะไว้ข้างนอกนะคะ อันนี้เป็นกระถางถาวรให้เขาแล้วนะ ส่วนนี้ก็กระถางถาวรแล้วนะคะ โหระพาเช่นกัน อันนั้นเป็นบวบซูกินี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ลดความร้อนมาเหลือแค่หนึ่งวงแหวนนะคะ มันจะมีอยู่หนึ่งถึงสองนะคะ สองวงแหวน ปิดไปหนึ่งวงแหวนนะคะ วงแหวนใหญ่ปิดไป เปิดแค่อันเล็ก เพราะว่าเราได้ห่มผ้าให้ผักเรียบร้อยแล้วนะคะ ใต้ผ้าห่มผืนนั้นอุณหภูมิก็จะโอเคเลยค่ะ ผักอยู่ได้ทั้งคืนไม่มีปัญหานะคะ